เราก็มาถึงแล้วนะปันนาคาเฟ่ เดี๋ยวมาดูฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับข้างใน วันนี้เรามาวันธรรมดานะไม่ค่อยมีคน เนี่ยฮะ โอเคนะตรงนี้บรรยากาศ สองข้างใหญ่แสงเที่ยงนะดีมากนี่บรรยากาศด้านหน้าคาเฟ่นะฮะ เป็นศาลา มีข้าวด้วย
ป้าเอาอะไร
พรุ่งนี้รวย รวยแล้วเนี่ย ซื้อมา60 ล้านแล้ว
ปันนาคาเฟ่นะฮะก็อยู่ในชะอำนะฮะ ถ้าใครจะไปพักชะอำหัวหินเนาะ ก็แวะมาได้นะฮะเส้นนี้นะฮะ ก็บรรยากาศนะฮะ ท้องทุ่งนะฮะตามชื่อเลยปันนานะฮะ นี่ฮะด้านหลังคาเฟ่เนี่ยจะเป็นทุ่งนานะฮะแล้วก็จะมีวิวเขาเป็น background นะ ซึ่งดีมากนะฮะเหมาะกับเช็คอินถ่ายรูปนะฮะ นึกถึงตอนอยู่บ้านนอกเลยนะฮะสมัยก่อนนะอยู่กับท้องทุ่งท้องนางัวควาย นะสไตล์แบบนี้ วันนี้เราเลยแวะมานะฮะเดี๋ยวลองดูว่า อาหารเครื่องดื่มจะเป็นยังไง ต้องลองมาชิมกัน
อันนี้อาหารมาครบเลยนะ อันนี้ก็เป็นข้าวหมูย่าง น้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็ อเมริกาโน่
น้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งมะนาวนะ น่าจะประมาณนั้น
สีแปลก
<laughs> แล้วก็อเมริกาโน่
ๆ น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งอย่างเดียวนะ
ก็
ข้าวไข่เจียวอาหารนักเดินทางนะ
ไข่เจียวหมูสับ
หรืออาหารสิ้นคิดนะข้าวไข่เจียว
หมูสับด้วย
ของแม่คอหมูย่างจิ้มแจ่ว
ย่างจิ้มแจ่วของชุบอะไรลูกน้ำอะไรเนี่ย
นมสด brown sugar
นมบดสามก้านะฮะ
แล้วก็ของจุ๊บนักเก็ตป๊าป๊า
เก็บโอเคนี่ก็
ของแม่ค่ะน้ำเปล่า
น้ำเปล่านะสำหรับคน เหมือนรักษาสุขภาพนะฮะ
แต่ที่จริงกินมาก่อนแล้ว
<laughs> กินกาแฟมาแล้วบนรถ
โอเคอันนี้ก็ เป็น คาเฟ่แรกที่เราแวะวันนี้นะก็เป็นปันนาคาเฟ่นะ ก็อยู่ที่ชะอำนะฮะ
ระวังกระเป๋าดิลูก
เลย เป็นไงบ้างอาหาร ของแม่เป็นไรนะ
ของแม่เป็นคอหมูย่างจิ้มแจ่ว
อืม
อาหารก็อร่อยดี น้ำจิ้มแจ่วชอบมันมีข้าวคั่วแล้วก็หมูก็ไม่ติดมัน แต่ถ้าเกิดว่าคนชอบแบบติดมันก็อาจจะไม่ถูกใจก็ได้เนาะแต่ว่าของเรานี่คือมันไม่มีมันเลยชอบค่ะ
ใช่สไตล์เราต้องไร้มัน แล้วน้ำเปล่าน้ำเปล่าก็รสชาติคงปกตินะผมไม่มีอะไรพิเศษ
น้ำเปล่าหวานค่ะ
ของด็อกเตอร์ไงของด็อกเตอร์ที่ ข้าวไข่เจียวนะ
ต่างจากที่บ้าน
เมื่อกี้ก็ ชิมไปแล้ว ข้าวไข่
รสชาติเหมือนข้าวไข่เจียวอะ
<laughs> รสชาติก็ข้าวไข่เจียวปกตินะ คือ ถ้าพ่อทำอ่ะจะอร่อยกว่านี้นิดนึง
อืม
ส่วนอเมริกาโน่ น้ำผึ้งก็ ปกติ เนาะ อันนี้ของพ่อ
ยัง
ข้าวหมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว ที่เด็ดคือน้ำจิ้มแจ่วฮะน้ำจิ้มแจ่วนี่แบบรสชาติ แจ่มแจ๋วมาก
ไม่เผ็ดมากเลยนะป๊าป๊านะ
ใช่รสชาติกำลังดีเลยนะส่วน นี่ อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว ก็โอเคถือว่าปกติทั่วไปเนาะ ส่วนของน้องจุ๊บนี้เป็นนักเก็ต นักเก็ตเทียบ KFC ได้ไหม โอเคเนาะ ส่วนไอเนี้ย อะไรนะเมื่อกี้
นักเก็ต
ไม่ไอเนี้ยน้ำอะ
บาซูก้านะ
บาซูก้า ก็ดูจากผลงานก็ได้นะ
อืม
ก็น่าจะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะ โอเคก็ถือว่าปันนาคาเฟ่นี้นะฮะ อาหารกาแฟก็ถือว่าใช้ได้เนาะ ราคาเป็นไงแม่
ราคาก็ปกติของคาเฟ่นั่นแหละก็ น้ำหวานเนาะพวกน้ำหวานเนี่ยราคาไม่เกิน100
อืม
ที่จริงมันก็ถูกนะมัน60 70 เอง
60 70 80เอง
ถูกกว่าที่กรุงเทพ
ไม่เกินร้อย
ก็ถือว่าถูกกว่า
ถูกกว่าที่กรุงเทพ
ถูกกว่ากรุงเทพถือว่า
อากาศดี
เดี๋ยวเราไปอีกคาเฟ่ดูว่าเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันเป็นไงแต่ว่าอันเนี้ยบรรยากาศจะเป็น บรรยากาศท้องทุ่งนะแต่เราไปที่นึงเป็นบรรยากาศทะเล
ท้องทุ่งสมัยเด็ก
นะนึกถึงบรรยากาศตอนเป็นเด็กบ้านนอกเลยนะ <laughs> ทุ่งนาวัวควาย นะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรา ไปต่อ
ครับสำหรับรสชาตินะฮะเครื่องดื่ม ถือว่าโอเคเลยนะเป็น รสชาติมาตรฐานนะฮะไม่ว่าจะเป็นกาแฟ หรือว่าน้ำผลไม้น้ำหวานนะ รสชาติมาตรฐานนะส่วนอาหารก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ โดยเฉพาะน้ำจิ้มแจ่วนี้ถูกปากถูกใจมากนะฮะ แล้วก็คอหมูย่างในสำหรับคนที่ไม่ชอบมันเยอะนะฮะก็แนะนำได้ที่นี่ เนื้อล้วนๆนะครับ บรรยากาศดี อาหารเด็ด ราคามิตรภาพไม่ใช่มิจฉาชีพครับ นะถ้าใครผ่านมานะแนะนำเลยนะเส้นชะอำนะก็ ออกจากถนนสายหลักนิดเดียวเองนะฮะยังไงก็ถูกใจก็อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ให้ครอบครัว NJOY ด้วยนะครับ